Here we go.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้เรากลับมาอยู่ด้วยกันกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ อีกเช่นเคยค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาเสรีไทย หกสิบแปด นะ วันนี้ก็เหมาะสำหรับพี่ๆที่อยากได้รถปีใหม่ๆ และใหม่แบบน้อยมากๆ feel เหมือนได้รถ test drive อะไรอย่างนี้นะคะพี่ๆคันนี้มิกกี้จัดมาเสิร์ฟให้เลยค่ะ กับ New Yaris ATIV นะแล้วก็มากันในรุ่นตัว หนึ่งจุดสอง Premium ด้วยคุณพี่ ไมล์ของเขาแค่หลักพันเท่านั้นนะคะ มาดูสภาพตัวรถกัน จากราคาป้ายแดงเขาหายไปเป็นแบบแสนกว่าๆเลยเนี่ย คุ้มค่าไหมนะคะ มาดูมาเช็คของพร้อมกันเลย ตัวนี้นะคะสีตัวรถเป็นสี Platinum White Pearl ค่ะ หรือว่าสีขาวมุกนั่นเอง ส่วน หนึ่งจุดสอง Premium เนี่ย ไฟเขาก็จะได้เป็นแบบตัว แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยเนาะ ไฟ Daylight นะคะ มีให้การออกแบบดีไซน์เขาก็ให้มาแบบทันสมัยเลยแหละกำลังฮิตเลยนะช่วงนี้สำหรับ Yaris ATIV นะคะ ตัว หนึ่งจุดสอง Premium ได้เป็นตัวเซ็นเซอร์มาแล้วเรียบร้อยคุณพี่ แล้วก็ยังมีในเรื่องของส่วนต่างๆนะคะ ออปชันที่มันน่าใช้งานมากๆเลยเนี่ย แล้วคันนี้ชุดแต่งให้มาเรียบร้อยนะ แล้วก็ตัวกันชนนะคะ มีให้สเกิร์ตรอบคัน ยางเนี่ยได้เป็นยางโยโกฮาม่าเลยคุณพี่ และล้อแม็กของรุ่นนี้นะคะ เขาออกแบบมาได้ดีไซน์สปอร์ตมากๆ ยางโยโกฮาม่านี่ก็คือเอาไว้ขับสนุกสนุกเลยนะพี่ๆ ตัวนี้ได้ยางปี สองพันยี่สิบสาม กันไปเลยนะคะ ส่วนกระจกมองข้างก็built-in ไฟเลี้ยวให้ในตัวคุณพี่ และยังไม่พอเขามีกล้องให้ด้วยนะคะ เป็นกล้องด้านหลังนะ อ่า แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานต่างๆเนี่ยนี่เลยด้านข้าง เขามีเป็น blind spot monitor ให้นะคะคุณพี่เตือนจุดอับสายตานะ และก็ยังมีในส่วนของตัวเบาะด้านในเนี่ยได้เป็นเบาะผ้านะคะ แล้วก็มีวัสดุชิ้นงานเป็นเบาะหนังนะ เอาไว้ระบายความร้อน ดีไซน์เขาก็ออกแบบมาเป็นทรงสปอร์ตให้เลยนะ ข้างในก็ค่อนข้างจะได้เรื่องความพรีเมียมด้วยวัสดุที่เขาอัปเกรดขึ้นมา จากตัวเริ่มต้นนะ คันนี้ก็คือได้ไปเยอะเหมือนกันพอสมควรเลย เดี๋ยวพาไปชมนะคะสำหรับออปชันด้านใน มาสำรวจรอบคันกันก่อนค่ะ นอกจากชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันแล้วเขามีสปอยเลอร์แบบ ducktail ให้ด้วยคุณพี่ และเซ็นเซอร์ด้านหลังของเขาเนี่ยก็ให้มาไม่ห่วงเลยนะ มี สี่ จุดเลยค่ะ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แล้วก็กล้องถอยแบบที่เมื่อกี้บอกนะ นี่เลย มีให้ครบนะคะ ประหยัดจากป้ายแดงไปก็มันเปิดตัวอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เนาะวันนี้นะคะคุณพี่ไมล์หลักพัน อยู่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นรถปี ยี่สิบสาม และสีขาวด้วยไม่ต้องรอของด้วย ถ้าซื้อสดยังไงก็ได้ประหยัดนะคะ กว่าป้ายแดงไปเยอะอยู่นะพี่ๆ โปรโมชั่นดีๆ ทั้งซื้อสดและจัดไฟแนนซ์มิกกี้มีให้นะคะ ใครหาอยู่ก็ทักมาได้เลยนะ สภาพรถสวยๆแบบนี้จัดเลยที่เพชรยนต์มีให้นะคะ แล้วก็นี่เลย หน้าตาแบบนี้แน่นอนรุ่น หนึ่งจุดสอง Premium เขาเป็นกุญแจ keyless เดี๋ยวค่อยไปสตาร์ทรถดูนะคุณพี่ขอพาแวะชมตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ยดีไซน์การออกแบบข้างในวัสดุที่ใช้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ดีไซน์การใช้งานกริบเลยนะคุณพี่detail เล็กๆ แบบนี้เขาก็ใส่ใจนะคะ วัสดุที่ใช้มาก็เป็นมือจับแบบสีเงิน metallic เนาะกระจกมองข้างนะคะ ตั้งออโต้ปรับพับไฟฟ้าได้ด้วยคุณพี่ แล้วก็ปรับไฟฟ้านะ รวมไปถึงนะคะ ระบบฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ก็มีให้นะคุณพี่ไม่ได้ห่วงเลย มียันเตือนกันชนด้านหน้าเลยนะ ออปชันเยอะอยู่นะคะ มาดูภายในกัน push start เขาอยู่ทางด้านซ้ายของมือตัวพวงมาลัยเนาะ อันนี้ก็คือมา เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทรถกันนะคะคุณพี่ หารถสวยๆอยู่เนี่ยจัดมาได้เลยนะ ใครมองหาบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะ นี่สตาร์ททีเดียวอยู่แล้วดูหน้าจอของเขาก่อนคุณพี่ ให้มาคือดีไซน์ล้ำทันสมัยสุดๆไปเลยนะคะ และไฟเนี่ยเขาได้เป็นไฟแบบ แอล อี ดี แล้วนะ ไม่ใช่ไฟสีเหลืองนะคุณพี่ เลขไมล์คุณพี่เห็นไหม ไมล์น้อยนะ ไมล์น้อยมากนะคะสำหรับคันนี้ใช้ไปแค่ เจ็ดพันเก้าร้อย กว่ากิโลเท่านั้น มันได้รถ test drive ไปเลยนะคุณพี่ แล้วดูออปชันที่ได้มาพวงมาลัย multifunction นะคะ Cruise Control มีให้ โหมดการขับขี่มีให้นะคุณพี่ หรือว่าจะใช้ในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆเนาะ ไฟหน้าตั้งเป็นแบบออโต้นะคะ การปัดน้ำฝนตั้งหน่วงเวลาได้ จอทัชสกรีนของเขาก็ทัชได้ลื่นไหลมากๆเลยนะ ได้ทั้ง Android Auto Apple CarPlay นะคะ แบบไร้สายเลย และยังรวมไปถึง Bluetooth ยู เอส บี iPod ได้หมดเลยนะคุณพี่ ลองมาดูกล้องถอยของเขากัน นี่ กล้องถอยเขานะคะ ได้มุมมองที่มันดีมากๆ ตอนนี้มาตอนกลางคืน เดี๋ยวเมื่อกี้เปลี่ยนโฟกัสให้ก่อน ชัดในระดับหนึ่งเลย และมีนะคะสำหรับใครที่กลัวในเรื่องแบบอรอบคันจะมองไม่เห็นนะ เรามีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้ด้วยเลยนะคะ และก็แอร์เนี่ยก็ยังได้เป็นแบบออโต้ ไม่พอนะคุณพี่ มีกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ให้ด้วย ห้าแสนกว่าๆจากป้ายแดงนะ ประหยัดไปเยอะช่วงนี้ Yaris นะคะกำลังฮิตด้วยรุ่นนี้นะเนี่ยไม่ปีผลิตลำดับมีบอกหมดเลยนะ ข้อมูลบอกหมดไม่กักนะคะ นี่กระจกเหมาะกับคุณผู้หญิงมากๆนะคะ กว้างมากๆเลยคุณพี่สำหรับมุมมองกระจกของเขานะ ได้ไปแบบแผ่นใหญ่ ๆ เลย ด้านข้างตรงนี้นะคะ อันนี้ยังไม่มีก็เหมาะสำหรับใครที่ชอบใช้งานนะ ครบๆ กล้องบันทึกภาพนะคะ มีให้เรียบร้อยแล้วเป็นกล้องศูนย์โตโยต้าเลยนะ ความชัดเขานี้ไม่ต้องพูดถึงเสียบ เอส ดี card ใช้งานได้เลย รวมไปถึงช่องเก็บแว่นมีให้นะไฟเมื่อกี้บอกไปแล้วแบบ แอล อี ดี เนาะมามาดูกันต่อช่องเก็บของนะจริงๆเขา built in เป็น wireless charge ได้ถ้าติดออปชันเสริม ยู เอส บี เสียบได้สองตำแหน่งนะคะคุณพี่ Airbag เนี่ยเตือนตำแหน่งสามใบแล้วเขามี Airbag เจ็ดใบรอบคันเลย หัวเกียร์นะคะ ถุงเกียร์สภาพดีมาก แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้เนาะเล่น sequential shift ได้นะคุณพี่ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีให้เรียบร้อย และตัวนี้นะคะก็มีออปชันเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะ ใครหาอยู่นะคุณพี่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์แค่ เจ็ดพัน กว่าโลค่ะ จัดมาได้เลยกับ Yaris ATIV หนึ่งจุดสอง Premium คันนี้นะคะ ครบจบเลยมีของให้จัดไฟแนนซ์มันก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน กว่าๆ เรทดอกเบี้ยโปรโมชั่นดีๆนะคะ ยังมีขยายพาพี่ๆไปถึงเดือนนี้นะ ใครหาอยู่จัดได้เลยค่ะ ก่อนรถสวยๆแบบนี้จะไม่อยู่นะ ก่อนรถหลุดมือ ทักมาจองกันก่อนได้คุณพี่ มาดูรถถูกใจไม่ถูกใจว่ากันอีกทีนะคะ นี่เลยคืนเงินจองให้นะ เนี่ย สภาพรถไม่โดนชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอน การันตีนะคะ มากกว่า สองร้อย รายการประวัติศูนย์เช็คได้ มีประกันเครื่องเกียร์ให้คุณพี่ อันนี้เลย มารับรถด้วยตัวเองเดี๋ยวมิกกี้แถมน้ำมันให้ด้วยนะคะเต็มถังไปเลย อ่ะ อย่างนี้ดีกว่าเนาะ และอัตราการสิ้นเปลืองเขาก็ไม่ขี้เหร่นะ อีโก้คาร์ที่ประหยัดน้ำมันได้ ยี่สิบกว่าโลลิตรเนี่ย จัดได้เลย และเครื่องยนต์ของ โตโยต้าเขาอึดถึกทนนะคุณพี่ ทนทานใช้งานยาวนะคะ เอาเป็นรถที่ใช้ในประจำวันได้เลย ขับขี่คล่องตัวประหยัดน้ำมัน ออปชั่นให้มาเกินราคามากๆ ใครสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อสอบถามกันได้นะ ก่อนรถจะไม่อยู่ นึกถึงรถมือสองคุณภาพ นึกถึงมิกกี้เพชรยนต์ได้เลยค่ะ